นะสวัสดีโอด้วยครับ
สวัสดีครับนะ
โอ้โหมาเจอแกพอดีเลย
มาขิงเงี้ยวเหรอ
มาไม่ไม่ขิงไม่ขิงมามาก็คือโออยากแรงเหมือนน้าไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋ออยากอยาก
อยากอยากแรงเหมือนน้าวันเนี้ยน้าก็คืออยากจะ มอบน็อตมีฤทธิ์ให้ไปใส่จากรถรถมึงที่มึงเคยโดนกูไปใช่ป่ะ
อ๋อ อ่า
เพราะมึงไปใส่น็อตตัวเนี้ยมึงอาจจะแดกกูกลับมาคืนได้
จริงป่ะเนี่ย
จริง
เอาต้องลองไปใส่แล้วล่ะ
เออนะไอ้ขอนอมอบมอบน็อตมีฤทธิ์ให้กับโอ๊ตนะครับเอาไปลองใส่ดูและมันมีความทนทานแข็งแรง ไม่น้อยหน้าใครเลยน็อตมีฤทธิ์ใส่แล้วมันก็จะมีฤทธิ์ชื่อมันก็บอกแล้ว
จริงป่ะ โอเค
ว่าเผลอๆมึงบินขับไปอย่างนี้เลยว่า
ล้อไม่หลุดนะ
ไม่โหลด
โอเค
<laughs> ได้ครับอันนี้มอบมอบให้โอ๊ตไปลองใส่ดูนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น็อตมีฤทธิ์
ครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังผลิตอยู่เดี๋ยวไงเดี๋ยวไป นำเสนอเกี่ยวกับ เผื่อมึงจะเอาไปลงที่ร้านมึงอยากได้แบบแบบจะเอาไปแกะหัวต่ออะไรอย่างเงี้ยก็มี น็อต